สวัสดีจ้าพี่น้องกระถินน้อยมาแล้วเด้อจ้ามื้อนี้กระถินน้อยกำลังปิ้งบักลิ้นฟ้าเนาะค่ะเพื่อกินกับลาบค่ะบ่แม่นลาบค่ะบ้านกระถินน้อยเอิ้นว่าก้อยค่ะมื้อนี้กระถินน้อยสิเฮ็ดก้อยเนื้อบักนาวสูตรแบบสุกเนาะค่ะนี่พ่อก็กำลังแบบว่าคัดเลือกเนื้อสวยๆงามๆให้เนาะค่ะกระถินน้อยก็จะเอาเครื่องในส่วนที่เป็นเครื่องในเนาะค่ะไปต้มในน้ำให้มันสุกก่อนใส่เกลือลงไปจักหน่อยค่ะมันจะได้นัวๆเนาะก็ต้มทิ้งไว้จากนั้นก็มาเบิ่งพ่อซอยเนื้อแล้วก็ฟักเนื้อให้เนาะค่ะตรงนี้เนื้อวัวเป็นเนื้อวัวที่มาสดๆจากเขียงเลยเป็นเนื้อส่วนสันเนาะค่ะ เฮาก็จะเอามาแบบว่าหลืบลอกพวกไขมันหรือว่าเอ็นต่างๆออกแล้วก็เอามาสับให้มันละเอียดเนาะจ้ะนี่จากนั้นกระถินน้อยก็จะไปลอยบักนาวพ่อมาหน่วยหนึ่งนี่ค่ะพ่อภูมิใจมากเลยค่ะเพราะว่าเป็นบักนาวไร้เม็ด <laughs> เพิ่นปลูกเองเนาะค่ะเฮาก็จะบีบบักนาวหวดลงไปในเนื้อที่เฮาสับไว้เนาะค่ะนี่ค่ะบีบหวดลงไปหลายๆเลยเพราะว่ากระถินน้อยมักกินแบบเปรี้ยวๆหอมๆแล้วก็ใส่เกลือลงไปจักหน่อย แล้วเราก็จะทำการคลุกเคล้าคั้นๆให้บักนาวกับเกลือมันเข้าในเนื้อเนาะค่ะอันนี้คือเป็นเทคนิคที่สำคัญในการเฮ็ดให้เนื้อมันมีความหอมความแซ่บเนาะค่ะดับความคาวเนาะ อันนี้ก็เป็นเครื่องในที่เราได้สุกเรียบร้อยแล้ว การคลุกเนื้อเมื่อกี้เนาะค่ะคือเฮาแค่คลุกๆแต่บ่ได้คั้นน้ำออกแต่ถ้าเป็นเนื้อค้างตู้เย็นแนะนำว่าให้คั้นออกเนาะจ้ะมันจะได้บ่คาว เฮาก็แบะๆเนื้อให้มันแบบกระจายกระจายออกแล้วก็เอาน้ำที่เฮาต้มเครื่องในเมื่อกี้เนาะค่ะมาเทลงไป แล้วก็คนๆๆให้เนื้อมันถูกกับน้ำร้อนให้ทั่วถึงเนาะจ้ะอันนี้เป็นการวิธีการที่เฮ็ดเนื้อคล้ายๆกับเฮ็ดลาบไก่ จากนั้นเราก็เอาฝาหม้อปิดไว้เนาะค่ะให้เนื้อมันสุกเสมอกันเราบ่ต้องเอาไปรวนเพราะว่าถ้าให้เราเฮ็ดวิธีเนี้ยเนื้อของเรามันจะมีความนุ่มเนาะค่ะอันนี้ก็เป็นน้ำแรกเราก็จะเทเอาน้ำที่เราลวกเนื้อเมื่อกี้ลงใส่กลับขึ้นไปในหม้อใบเก่าเนาะค่ะแล้วก็เอาเนื้อที่ยังบ่สุกนี่มาปั่นๆน้ำออกค่ะ นี่ค่ะปั่นๆน้ำออกแล้วก็จะเอาน้ำตัวเนี้ยน่ะไปต้มให้มันเดือดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เอามาลวกเนื้ออีกเนาะค่ะถ้าพี่น้องเคยเบิ่งคลิปลาบไก่ของกระถินน้อยมันจะใช้วิธีการเดียวกัน แต่ว่าตอนที่คั้นรอบแรกเฮาแค่บ่ได้คั้นเอาน้ำเนื้อออกเนาะค่ะเพราะว่าเนื้อมันมีความสดมาก นี่ค่ะเฮาก็เอาไปต้ม ทีนี้เทคนิคที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งขณะที่เฮาต้มเฮาต้องคนหม้อตลอดค่ะเพราะว่า อันนี้พายุก็กำลังมาแล้วค่ะเฮาต้องคนหม้อตลอดเพื่อบ่ให้มันจับกันเป็นก้อนเนาะค่ะตัวนี้มันจะมีตรงของเลือดของเนื้องัวเนาะค่ะแล้วก็บางชิ้นส่วนนี่ค่ะพอมันเดือดแล้วเฮาก็เอามาเทลงในเนื้ออีกรอบสองค่ะจากนั้นเราก็คนๆให้มันแบบว่าสุกเสมอมันเสมอมันคือเก่า <laughs> ให้มันสุกทั่วกันค่ะนี่ค่ะคนๆๆไปแล้วก็เอาฝาหม้อปิดอบไว้เช่นเดิมเนาะค่ะก็จะใช้เวลาประมาณอบปิดฝาหม้อประมาณ 2-3 นาทีอันนี้ฝนฟ้าก็ลงมาอีหลีค่ะพี่น้องในขณะที่กระถินน้อยเฮ็ดคลิปแบบว่าเข้าของกระถินน้อยกระจุยกระจายไปเบิดเลยค่ะพี่น้อง <laughs> เป็นกำลังใจให้กระถินน้อยเนี่ยเด้อค่ะ <laughs> แบบพายุเข้าแฮงค่ะ นี่ค่ะเปียกไปเบิด พอดีแล้วค่ะเราก็สิได้กินก้อยงัวแซ่บๆใส่ฝนตก อันนี้ก็ผ่านไปประมาณ3นาทีเนาะค่ะนี่เราก็มาตักเบิ่งนี่ถ้าเนื้อเรามันเป็นสีนี้แล้วบ่มีสีแดงสีชมพูก็แสดงว่าสุกดีแล้วเนาะค่ะ เราก็จะเอาเครื่องในที่เราซอยไว้น่ะใส่ลงไปนำกันเลยเนาะแล้วเราก็จะเริ่มทำการปรุงค่ะพี่น้องใส่เกลือลงไปแต่ว่า เราสิยังบ่ได้ปรุงเค็มเกินเพราะว่าตอนเราคั่นเนื้อมันได้ใส่ไปแล้วเนาะใส่ผงชูรสแล้วก็มีเกลือผงชูรสข้าวคั่วแล้วก็พริกป่นเนาะค่ะ ใส่ไปหลายๆเติมน้ำปลาจักหน่อยนะคะเพื่อความหอมแล้วก็กะทิน้อยมาความเปรี้ยวกะทิน้อยก็จะบีบบักนาวหวดเพิ่มอีกรอบนึงเนาะจ้ะ รสชาติหรือว่าการปรุงสามารถปรับจากของกระถินน้อยได้เด้อค่ะเพราะว่าคนเฮาบ่ได้กินรสชาติคือกันหมดทุกคนเนาะนี่ค่ะ หลังจากที่คนได้ที่ซิมรสชาติแล้วแซ่บค่ะเฮาก็ใส่ผักลงไปมีหัวหอมผักชีต้นหอมแล้วก็ใบผักหอมเปรย์เนาะค่ะแล้วก็ขาดบ่ได้คือใบบักนาวซอยค่ะแล้วก็มีพริกสดซอยจ้ะใส่ลงไปเลยแล้วก็โคเล่โคเล่คลุกเคล้าให้ส่วนผสมต่างๆเข้ากันอีกรอบนึงเนาะค่ะแต่ว่าแบบบ่ต้องคนแห้งบ่ต้องคนหลายเกินไปเดี๋ยวผักของเฮาจะสีบ่สวยจ้าพี่น้อง นี่ค่ะอันนี้คือคำว่าลาบกับก้อยกระถินน้อยก็บ่รู้ว่าแต่ละคนแยกกันมากมายแค่ไหนเนาะค่ะแต่ว่าบ้านกระถินน้อยถ้าลาบก็คือใส่เลือดเนาะค่ะถ้าก้อยก็คือจะบ่ใส่เลือดแล้วก็เป็นสับๆแล้วก็ใส่บักนาวเนาะอันนี้กระถินน้อยก็จะเอิ้นว่าก้อยเนื้อบักนาวแบบสุกจ้ะใส่ถาดลงไปเลยผักแกล้มก็จะมีโรยหน้าด้วยสะระแหน่เนาะค่ะกินกับบักลิ้นฟ้าพริกสดบักถั่วพูเนาะค่ะแซ่บค่ะขนาดค่ะพี่น้องมาค่ะวันที่นี้นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆกินข้าวท่ามกลางพายุค่ะมาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้กะทิน้อยขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย